สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้เนาะเป็นวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ค่ะ FC ว่าแม่เพ็ญอยู่ไสตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ เพราะว่ามื้อนี้จะวัดปู่ศิลามีงานบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะ ประมาณ9โมงกับตอนเที่ยงเนาะค่ะก็เดี๋ยวเขาได้เข้าไปวัดแล้วแม่เพ็ญก็จะถ่ายบรรยากาศมาฝากมาตอน FC ทางช่องเนาะแต่ว่าคลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนกันก่อนเนาะสี่เซียนก็คือของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชและเซียนอุดรค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้แม่เพ็ญก็มาถามข่าวข่าว FC ทางช่องค่ะ เป็นจังใดแหน่ แก้มือได้บ่ค่ะลาวพัฒนาของพี่พหัสเนาะ14เข้าตรงๆกับของเซียนโคราชหรือเซียนอุดรคะไอ้พหัส
ไหน
เซียนอุดรหรือเซียนโคราชที่เข้า14ตรงๆ
จำไม่ได้แล้ว
คือกัน จำบ่ได้แล้วว่าซั่นค่ะ FC <coughs> โอ้ยเป็นไอยังบ่ทันดีเถอะค่ะ นี่เนาะกะแม่เพ็ญก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แนะนำให้กินยาเนาะกินหลายๆอย่างสมุนไพรเนาะเธอว่าให้ดีไอหายไอก็หากินทุกอย่างนั่นแหละเนาะผู้ใดแนะนำตัวใดมาก็หากินทุกอย่างค่ะ ฝากด้วยเด้อช่องน้อยๆนี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้แม่เพ็ญด้วยเนาะถ้าผู้ใดที่มีญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ว่าอยากได้แนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาแม่นๆ ฝากบอกด้วยเด้อว่ามากดติดตามช่องน้องคำแพง channel ทาง YouTube ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญยินดีต้อนรับทุกทุกท่านทุกๆคนค่ะบ่เว้าหลายยายห่างแล้วค่ะ จะพา FC มาเบิ่งผลแนวทางฮานอยกันก่อนนะคะ ว่าเมื่อวานนี้ของสี่เซียนทำผลงานออกมาได้ดีส่ำใดเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ วันที่ 28 ผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกที่ 475 ล่างออก 46 นอยปกติบนออกที่ 368 ล่างออก 47 เนาะแล้วก็นอย VIP บน 373 ล่าง 55 ค่ะเนาะ มาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ก็คือของเซียนโคราชเนาะค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยเมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าตัวเน้นอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ มีแค่ 87 บ่มี 86 68 เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราช เข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเน้น แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 4 มาเนาะค่ะ ตัวรอง 4 มาสองนอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ 4 มานอยพิเศษและนอยปกติ จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนอุดร เมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 กับ 3 ก็มาตัวรองก็คือ 3 เนาะค่ะ นี่ค่ะ มานอย VIP หนึ่งนอยเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ฮานอย 4 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ ชุยหน้าชุยหลังอยู่ วันนี้มาเอาตัวเลขวันที่ 29 กันต่อเลย แก้มือใหม่ทุกเซียนเนาะค่ะ สี่เซียนต้องแก้มือให้ได้วันนี้ แตกบนแตกล่างไปเลยเด้อเนาะ ฮานอยเนาะ เอามาเริ่มค่ะ เริ่มจากเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูดที่ 5 กับ 9 เนาะ วันนี้เนาะ เน้นที่ 5 รอง 9 จับคู่ 50 51 54 56 90 91 94 แล้วก็ 96 เน้นที่ 50 51 54 และ 56 ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 4 มาสองนอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ มาตัวรองค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 5 รอง 9 จับคู่ที่ 50 51 54 56 90 91 94 และ 96 ค่ะ เน้นที่ 50 51 54 และ 56 เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เตรียมตัวมาต่อที่ของเซียนอุดร เซียนอุดรค่ะ ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 8 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 8 เนาะ จับคู่ที่ 10 13 14 18 80 83 84 แล้วก็ 89 เน้นที่ 10 13 14 18 ค่ะ ของเซียนอุดรเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ เซียนอุดรให้วิ่งรูด 9 กับ 3 มาตัวรองเนาะ มา 1 นอย ก็คือมานอย VIP เนาะ วิ่งรูดมานอย VIP 1 นอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ของเซียนอุดรค่ะ ส่วนวันนี้ก็มาใหม่แล้ว แก้มือให้ได้เด้อเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 1 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 8 จับคู่ที่ 10 13 14 18 80 83 84 แล้วก็ 89 เนาะ เน้นที่ 10 13 14 และ 18 ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่และเซียนอุดรสองเซียนไปก่อนเนาะ แล้วค่อยไปต่ออีกสองเซียนค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอสวยๆ งามๆ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวครบสี่เซียนแล้วจะให้มาแคปสี่เซียนพร้อมกันเนาะ ตามใจ FC ค่ะ <coughs> เอา มาต่อเซียนที่สามก็คือของพี่พหัสเนาะ มาแล้วค่ะ วันนี้ฮานอยของพี่พหัสวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 4 รอง 3 จับคู่ที่ 38 39 30 31 40 48 49 40 แล้วก็ 41 เนาะ ของพี่พหัสค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ นี่ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ มาทั้งสามฮานอยเลย 4 เข้าสองนอย ส่วน 3 เข้าหนึ่งนอยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ เสียดายแฮงเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสามนอยแล้ว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนวันนี้ก็ให้มาที่วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่ 4 รอง 3 จับคู่ที่ 38 39 30 31 48 49 40 แล้วก็ 41 เน้นที่ 38 39 48 และ 49 เด้อค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะ สามเซียนผ่านไปแล้ว มาต่อเซียนที่สี่ก็คือของเซียนโคราชค่ะ วันนี้ค่ะ เซียนโคราชให้มา วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 7 จับคู่ที่ 60 61 65 67 70 71 78 77 เน้นที่ 60 61 65 และ 67 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของเซียนโคราชให้วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะ 8 มาหนึ่งนอย ก็คือนอยปกติ 86 เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าตัวเน้นอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ FC ส่วนวันนี้เซียนโคราชก็ให้วิ่งรูดที่ 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 7 จับคู่ 60 61 65 67 70 71 78 แล้วก็ 77 เนาะ เน้นที่ 60 61 65 และ 67 ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัสและเซียนโคราชวันนี้เนาะ แคปหน้าจอเอาสวยๆ งามๆ แล้วแม่เพ็ญจะมาให้แคปสี่เซียนพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเรียงกระดาษให้ก่อนเด้อเนาะ มี FC เรียกร้องมาขอมาเนาะ ก็เลยจะจัดให้ค่ะ บ่ขัดใจ FC เนาะ เดี๋ยวค่ะ แม่เพ็ญจะยกกล้องขึ้นก่อนเด้อ เอา เพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะ เอา แบบนี้แม่เพ็ญก็สิเฮ็ดให้ อาจจะเห็นรองเท้า <laughs> เอา ยังบ่ได้อยู่ เดี๋ยวค่ะ ให้เพิ่นยืนขึ้นก่อนเด้อ อ้าย นี่เนาะ มันจะเป็นจั่งใดล่ะ FC เอา แคปหน้าจอค่ะ ฮานอยของสี่เซียนวันนี้เนาะ มันก็ไกลคือเก่าเนาะค่ะ FC เอา แคปหน้าจอค่ะ สี่เซียนฮานอยของพหัส channel เซียนโคราช เซียนอุดร และเซียนเชียงใหม่ วันที่ 29 มิถุนายน 2567 วันนี้วันดีเนาะ แม่เพ็ญพา FC ทางช่องมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ มาไหว้ปู่ มาขอพรปู่เนาะ ปู่ศิลาเนาะค่ะ อยู่ที่วัด อุทยานหยังลืมชื่อละค่ะ FC แม่เพ็ญความจำสั้นค่ะเนาะ เอา วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันก็พอแล้วเนาะค่ะ หยิบจับคู่ใดอาจารย์ใดไปซื้อขอให้โชคให้หมานเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ